ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้ตกปลานานแล้วครับ วันนี้พอมีเวลานิดหน่อยก็ หมายเดิมครับ แต่ว่า ย้ายมาโซนข้างในหน่อยครับ ก็น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็น่าจะพอมีน่าจะพอหาตัวได้บ้างครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นดูกันครับว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่านะครับ ตามไปดูกันครับ เดี๋ยวมาลองไม้แรกกันเลยครับ โซนนี้อยู่ข้างในนะครับ ที่เราเคยมาเมื่อก่อนตรงนู้นนะครับ ก็ มาลองฟ้าลั่นกันดูครับ วันนี้ ว่าจะมีตัวกัดไหมนะครับ นี่วันนี้ก็จะเป็นฟ้าลั่นนะครับ สีเขียว ท้องออกเหลืองๆนะครับ ก็มีแต่ตัว หนอนเฉยๆเลยครับมีตัวเหยื่อเฉยไม่ได้ใส่ตะกั่วอะไรเลยเพราะว่า ก็พอจะมีน้ำหนักอยู่นะครับ น่าโดนนะครับ อุ๊ย โดดครับโดดกัด โดดกัดเลยครับตัวเล็กแต่ไม่โดน โดดกัดเลยนะครับ ตัวเล็กครับ อุ๊ย กัดครับแต่ไม่รู้กัดโดนหรือเปล่าครับ โอ้เหมือนจะโดนครับลองวัดเลยนะครับ อ๋อโดนครับโดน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  โดนได้ตัวได้ตัว โอ้ยติดติดติด เอาครับลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว โอ้ติดผักบุ้งครับ โอ้ยทำยังไงเนี่ย ดีว่าผมเปลี่ยน PE 2มาแล้วนะครับถ้าเป็น PE 1เหมือนรอบที่แล้วแล้วนี่คงไม่ได้แล้วครับ นัดหนีนี่คงขาดไปแล้วฮะ ลอยครับลอยเลยลอยมาเลย อ๋อได้ตัวครับ อ๋อ มีผลงานครับวันนี้ ฟ้าลั่น jerkbait นะครับ ได้เรื่องแล้วครับ โอ้ไซส์สวยเลยครับ ไซส์ดีเลยตัวนี้ ไซส์ดีเลยครับ 3-4 ขีดน่าจะมีครับ ก็ได้แล้วครับ ผลงานจาก jerkbait นะครับฟ้าลั่นนะครับ ก็ประมาณ 3-4 ขีดได้ครับตัวนี้ สวยเลยครับ ดีว่าเปลี่ยนเป็น PE 2แล้วครับไม่งั้นไม่รอดติดผักบุ้งครับ รอดตายแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปตามดูกันต่อว่า จะมีตัวเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับไปครับ ก็ชักติดใจครับฟ้าลั่น ตัวเบ็ดใหญ่นะครับ 4O แต่ ปลาเล็กก็กัดได้นะครับ อุ้ย กัดกัดกัด โอ้ย อยู่ไหมครับ โอ้เหมือนจะหลุดไปแล้ว เหมือนจะหลุดไปแล้วนะครับไปพัน ผักบุ้งครับ โอ้ยแน่นปักเลยครับ ก็ดิ้นจนหลุดครับอ๋อรอดตัวครับนึกว่าเสียเหยื่อนะฮะ นึกว่าจะต้องหมายแตกแล้ว อุ้ยกัดแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กัดไม่โดนครับ กัดไม่โดนครับ เอาใหม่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  กัดไม่โดนครับตะกี้ ตัวเล็กด้วยนะครับ เห็นตัวเลย ก็ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็พอรอดตัวครับได้อยู่แต้มเดียว ก็หลุดไปหลายตัวอยู่ครับ วันนี้รอดจากฟ้าลั่นนะครับ jerkbait ก็เดี๋ยว ไปทริปหน้า จะไปแนวไหนอีกก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ